นี่คือกุ้งนะไม่ใช่น่องไก่ สวัสดีครับเสือโหยเข้าครัวคลิปนี้จะมาทำกุ้งเทมปุระกินกันไปดูกันครับ วัตถุดิบและอุปกรณ์นะครับ กุ้งผ่าหลังบ้างกลางตัวนิดหน่อยเดี๋ยวอธิบายอีกทีครับแป้งทอดเทมปุระน้ำมันน้ำเย็นแต่ผมมีนี่ครับหม้อทอดเทมปุระใครใช้กระทะธรรมดาก็ได้นะพอดีที่บ้านผมมีอ่ะมันก็เลยน่าใช้ ทุกคนคงสงสัยกันว่าทำยังไงจะให้กุ้งมันตรงแบบนี้นะเพราะปกติแล้วมันจะโค้งแบบนี้ใช่ไหมครับพอดีผมบ้างไว้เรียบร้อยแล้วผมจะใช้มีดนะนี่คือมีดหั่นไปปึ๊บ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 แล้วก็วางเขาลงปั๊บมันก็จะตรงนี่นะเห็นรอยไหมเห็นรอยไหมที่ผมบ้างปึ๊บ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  แล้วก็กดลงปั๊บ นี่ เห็นไหมครับแล้วมันก็จะตรงนะโอเคพอเราได้กุ้งที่ตรงแล้วเนี่ยเราจะเอากุ้งอันเนี้ยเอามาชุบผงแป้งก่อนเราจะเอามาชุบผงแป้งก่อนนะครับ พอชุบผงแป้งแล้วก็พักไว้ ชุบแป้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาผสมแป้งกับน้ำเราจะผสมแป้งนะครับเตรียมชามไว้แล้วก็แป้งเทมปุระ1ถ้วยนะ สเกลมันก็คือแป้งเทมปุระ1ถ้วยน้ำเย็น2ถ้วย นี่นะครับแล้วก็คนนี่นะนี่ ตอนนี้ผมผสมตามสูตรข้างถุงนะครับก็คือแป้ง1ถ้วยน้ำเย็น2ผมรู้สึกว่ามันจะไม่เกาะเนื้อกุ้งนะมันจะเป็นการล้างมากกว่าผมจะผสมแป้งเพิ่มไปอีกนะครับไอ้ที่แป้งคลุกเมื่อกี้นั่นแหละใส่ไปอีกนะเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะเหนียวอ่ะมันต้องเหนียวกว่านี้หน่อยนึง แล้วก็คน ตอนนี้คนมาเรื่อยๆน้ำก็ข้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ผมก็ด้วยความรู้สึกนะมันน่าจะยังไม่เกาะตัวกุ้งแต่เราก็จะทำตามสูตรข้างถุงเขามาดูกันว่ามันจะเป็นกุ้งเทมปุระอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับไปกระทะ ตอนนี้เราตั้งไฟนะครับ โอเคตอนนี้เราตั้งหม้อแล้วก็จุดไฟใส่น้ำมันแล้วเราก็จะรอน้ำมันเดือดนะครับเอาแบบเดือดเลยหลักการของการทำทูบกุ้งเทมปุระนะครับเราต้องการแป้งเยอะๆเพราะฉะนั้นเราจะสาดแป้งเข้าไปในกระทะก่อน โอเค นี่นะครับมันจะเป็นขุยๆอย่างนั้นเยอะๆนะเราก็กุ้งเลยกุ้งที่ชุบแป้งมา ปาบลงไปเลยลองดู นี่นะครับพอกุ้งลงไปแล้วนะเราก็จะเอาไอ้ที่เราสาดไปตอนแรกนะประกบกับตัวกุ้ง โอ้ทำยากนะดู นี่เห็นไหมครับ นี่แค่ข้างหน้านะข้างล่างไม่มีอะไรเลย นี่ครับกุ้งเทมของเราก็กลายเป็นกุ้งทอดธรรมดา นี่เป็นไงเอาไหม นี่นะครับตัวอย่างของการทำผิดวิธีต่อไปคือการทำถูกวิธี นี่ครับ กุ้งเทมปุระ นี่คือกุ้งนะไม่ใช่น่องไก่โอเค อ่ะบทเรียนจากอันที่2คืออะไรคือน้ำมันร้อนไปอันที่3กุ้งเทมตัวที่3เราจะต้องใส่แป้งขึ้นไปเยอะๆก่อนนะใช้น้ำมันไม่ต้องเยอะมาก โรยให้ทั่วทั่วหม้อ ผมใช้ไฟเบามากแล้วนะ นี่
A few moments later.
โอเคเรียบร้อยนะครับผมกุ้งเทมปุระของเราวันนี้ผมจะมาเล่ายาวหน่อยคือมันเป็นการทำเทมปุระครั้งแรกของผมคลิปนี้ไม่ได้มาสอนให้ทำตามอะไรนะแต่ว่า จะมาบอกแล้วกันว่ามันผิดพลาดตรงไหนบ้างผมจะให้ดูว่าคืออันนี้คือกุ้งเทมปุระของผมที่ลงไปอันแรกทำตามขั้นตอนอย่างที่ในคลิปที่ดูมาแหละอันแรกเราเป็นแบบนี้กุ้งเทมปุระผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงงอเพราะเราทำขั้นตอนกันหมดแล้วเราก็เลยเอาใหม่เราลองทำใหม่เราก็เลยใส่ตั้งใจว่าจะใส่แป้งให้มันข้างล่างมันจะเยอะก่อนแล้วก็เอากุ้งวางไว้บนแป้งแล้วก็ใส่แป้งโรยไปอีกเพิ่มเติมมันก็ได้มาเป็นอันที่2ครับอันนี้น่องไก่ชุบแป้งทอดไม่ใช่อันนี้คือกุ้งนะนี่คือกุ้งใส่แป้งไปเยอะมากก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ ไฟมันอาจจะแรงไปเราเบาไฟลงมาอีกหน่อยนึงเบาไฟลงมาอีกหน่อยนึงแล้วก็รีบโรยผงแป้งรีบโรยแป้งลงไปแล้วก็รีบเอากุ้งใส่แล้วก็โรยแป้งมาตัวกุ้งต่อแล้วก็เอาแป้งมาประกบกันจนอันนี้ครับได้เป็นที่2อันที่2คือเป็นอย่างนี้นี่สรุปว่ามันนิ่มมันไม่กรอบเพราะว่าไฟเบาเกินไปเห็นไหมมันจะนิ่มเนี่ยมันจะนิ่มมันจะนิ่มไฟเบาเกินไปส่วนนี้มันก็จะกรอบเพราะไฟมันแรงพออันที่4เริ่มรู้แล้วครับอันที่4ก็จะสวยหน่อยอันที่5ก็สวยอันที่6อ่ะถือว่าใกล้เคียงที่สุดถือว่าใกล้เคียงกุ้งเทมปุระที่สุดก็คือผมใช้ไฟแรงกว่าอันที่มันนิ่มอ่ะหน่อยนึงแล้วก็โรยแป้งอ่ะไม่เยอะเสร็จแล้วก็เอากุ้งลงไปให้มันโดนแป้งเสร็จแล้วก็รีบพลิกนะฮะพลิกเสร็จแล้วก็เอาแป้งเนี่ยโรยไปต่อจนได้แบบนี้ขึ้นมาจนพอจะทำมาสุดท้ายทีมงานทักว่าเฮ้ยมันต้องเห็นหางกุ้งเอ้าตายแล้วไม่เห็นหางกุ้งสักอันนึงจนสุดท้ายครับนี่ก็คือกุ้งเทมปุระของผม สวยไหมแต่มันก็ยังดูเหลืองเกินไปเหมือนก็ไฟมันแรงเกินไปนะฮะแต่ก็คือถือว่ามันใกล้เคียงกุ้งเทมที่สุดละอ่ะถ้าเกิดว่าทุกคนมีข้อแนะนำยังไงคอมเมนต์แนะนำหน่อยว่าควรทำแบบไหนผมอยากลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับสอนหน่อยนะนี่ผมจะมาชิมที่ทำไปอ่ะนี่น้ำจิ้มกุ้งเทมที่เพิ่งไปซื้อมาส่วนอันนี้ก็คือหัวไชเท้าคนอื่นที่อื่นเขาบดกันนะของผมสับเอาแล้วกันเพราะไม่มีที่บด มาชิมกัน กุ้งกับแป้งอร่อยครับเหมือนที่ร้านเลยเป๊ะเลยแต่ว่าเขาจะฟูกว่านี้หน่อยนะแต่น้ำจิ้มผมเนี่ยไปซื้อสำเร็จมามันเข้มขนาดนี้ก็ไม่รู้ยังไงมีข้อแนะนำอะไรคอมเมนต์มาให้ผมนะครับจะอ่านแล้วจะไปลองทำอีกทีนึงวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะโอเคบ๊ายบาย
Cut.